สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่า Integrity and Authenticity เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ IDG หรือว่า Inner Development Goals แปลว่าพันธสัญญาและความสามารถที่จะลงมือทำด้วยความซื่อตรง ซื่อสัตย์จริงใจ สิ่งนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้น Integrity แปลว่าความซื่อตรง แล้วก็ Authenticity แปลว่าความจริงแท้ เมื่อไหร่ที่เรามีคุณสมบัตินี้นะครับ เราก็จะเข้าใจไปในตัวเองอย่างซื่อตรง รู้ความรู้สึกรู้ความต้องการของตัวเอง รวมถึงจะเป็นการบ่มเพาะให้เราเข้าใจคนอื่นเช่นกันว่าความสุขความทุกข์ของคนรอบตัวของเราเป็นอย่างไร ในขณะที่การสื่อสารของเรานั้นก็เป็นการสื่อสารแบบซื่อตรง พูดในความเป็นจริง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนสิ่งที่เป็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็นำไปสู่ เอส ดี จี ก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เราสนใจและเป็นคุณค่าของเรานะครับ เช่นการขับเคลื่อนเรื่องความสันติในสังคมแบบนี้เป็นต้น เวลาที่เราสื่อสารก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสื่อสารตลอดเวลาในสิ่งที่เรารู้สึกในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราก็คำนึงถึงบริบทรอบตัวด้วย เพราะว่าเรามี Inner Compass ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในคุณสมบัติของ IDG ที่จะคำนึงถึงประโยชน์โดยรวมหรือว่า the good for the whole นะครับคำนึงถึงประโยชน์โดยรวม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสื่อสาร เราก็จะสื่อสารอย่างเหมาะสมให้เกิดประโยชน์กับตัวเราและคนรอบตัวได้โดยรวมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติที่เรียกว่า Integrity and Authenticity หรือว่าความซื่อตรงและความจริงแท้ อย่าลืมนะครับ ทุกคนมีเรื่องราวที่มีคุณค่า ทุกคนจึงสามารถส่งเสริมเป้าหมายการพัฒนาด้านในผ่านแพลตฟอร์ม
อินเนอร์คอร์เนอร์ ดอท คอม
ขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอนี้ครับ